มีน้องทางแอปสีฟ้าทักเข้ามาถามพี่ว่าพี่ครับ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการทำโจทย์ หรือเป็นการเรียนออนไลน์เนี่ยผมจะเรียนได้แค่ 30 นาที/วัน มีวิธีที่แบบมันทำให้ได้เยอะกว่านี้ไหมครับ อ่าพี่ขอแนะนำเป็นกลางๆนะ เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนภาระหน้าที่เป็นยังไง บางคนต้องช่วยงานที่บ้าน บางคนต้องหารายได้พิเศษ อันนี้พี่แนะนำเป็นกลางๆเลยนะ พี่มองว่าถ้าสุดท้ายเรามีเวลาจำกัด 30 นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมง หรือเราไหวแค่ 30 นาที เราไหวแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย มันก็มีโอกาสสอบติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหัวใจของการสอบติดเนี่ย มันไม่ใช่แบบวันหนึ่งต้องอัด สิบ สิบห้า ชั่วโมง ไม่ใช่ พี่จะพูดเสมอว่าหัวใจของการสอบติดเนี่ย มันคือความสม่ำเสมอ มันคือการที่เราอ่านวันละนิดทำวันละนิด แต่ว่าทำมันทุกทุกวัน อ่าอย่างเช่นน้องที่ทักมาถามเนี่ย เราอาจจะมีเวลาแค่ 30 นาทีต่อวัน แต่ลองนึกภาพตามพี่นะ ถ้า 30 นาทีต่อวัน แล้วเราทำมันทุกๆวันเนี่ย ผ่านผ่านไปหนึ่งเดือนน่ะ เราจะมีเวลาเรียนทั้งหมด สิบห้า ชั่วโมง พี่ว่าเผลอๆเราเก็บบทหลักๆ ไปได้ สามสี่ บทเลย แต่ถ้าเกิดน้องที่ฟังอยู่แบบไหวมากกว่านั้น หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งก็ยึดตามที่เราไหวนะ ไม่ต้องลดมา 30 นาทีเหมือนที่พี่บอก สุดท้ายก็ต้องยึดตามที่เราไหวนะว่าเอ้ยเรารู้เรื่องประมาณนี้ครึ่งชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็คีย์สำคัญคือความสม่ำเสมอ